นะครับมีเท่าไหร่จ่ายให้หมดนะครับมีเท่าไหร่จ่ายให้หมดนี่อย่างเช่นคืนนี้นะครับเห็นไหมเราห้าคืนที่แล้วผ่านมานะครับคืนแรกนะครับโดยเทศบาลตำบลบ้านใหม่ไชยพจน์ของเราได้มาทำหน้าที่บริการจำหน่ายบัตรและก็ ก็ของขวัญให้ท่านสามารถจ่ายได้ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสามสิบบาท คืนที่สองจากอบตรับผิดชอบไปจ่ายได้นะครับจำหน่ายได้คือ สามหมื่นห้า สามหมื่นสี่พันหกร้อยบาท และคืนที่สาม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงชุดสุดท้ายในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับชุดสุดท้ายในการแสดงแสดงการเดินแบบผ้าไหมการกุศลในค่ำคืนนี้นะครับเป็นชุดสุดท้ายโดยได้รับเกียรติจากคุณธราทิพย์จากชัยวงศ์คุณจามรีพิมพาคุณณัฐนรีบุญเลี้ยงนะครับ ซึ่งจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแก่และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงแบบผ้าไหมในค่ำคืนนี้ทุกๆท่านด้วยค่ะ และนี่คือความสุขที่ งานกาชาดอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์โดยคณะกรรมการการจัดงานได้ขอตอบแทนพระคุณของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดงานกาชาด อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ครับเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับสำหรับทุกคู่ที่ได้ร่วมแสดงแบบเดินผ้าไหมในงานกาชาดของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ในค่ำคืนนี้นะครับ